สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล AlmondBON นะฮะวันนี้อยู่ในเกม Friday Night Funkin' กันอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ mod ในวันนี้นะฮะมาเป็น mod ที่มีชื่อว่า VS กับ Triple Creepypasta นะฮะเอาละครับทุกคนในที่สุด Creepypasta ตัวละครของพวกเขาก็มา cover ในเพลง Triple Trouble อย่างลงตัวนะฮะซึ่งในนี้นะครับประกอบไปด้วยตัว Sonic นะฮะแล้วก็ตัว Gold แล้วก็ตัว Jeff the Killer นอกจากนั้นยังไม่พอยังมี Mickey Mouse ด้วยนะครับเฮ้ยเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับเหมือนเดิมนะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่นะฮะแล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะฮะมาถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยเข้า Story Mode กันเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปที่ week สุดท้ายก็คือ week ที่1ที่เขาใส่มานะฮะก็คือเพลง Triple Trouble นะฮะมาถ้าพร้อมแล้วลุยกันยาวๆเลยนะฮะเพลงยาวเนี่ยนะมา มันๆไป เอ้ยมาแล้วเริ่มจาก Mickey Mouse ก่อนเลยนะครับผม โว้ เฮ้ยเอาว่ะ Mickey Mouse ตาเดียวหลอนจังเลย ฟังไปเพลินๆนะฮะเพลงนี้8 นาทีกว่านะแต่เพลงนี้พี่ชอบมากเลยนะฮะเพลงเพราะมากชอบ มาเลยเจ้ามิกกี้ เขาทำท่าเหมือนแบบจะมาบีบคอเราเลยนะ เห็นป่ะตอนที่เขากดขวา มาเขาบอก ชอบจังหวะมากเลยนะ ดูดิมัน เย่ มา เจ้ามิกกี้ จะเปลี่ยนตัวยัง เอ้ยมาแล้วนะฮะโซนิกนะโหกากบาทกลางลำตัวนี่หลอนสุดๆเลยนะครับ ซึ่งเขาใช้ชื่อเรียกว่าอะไรนะ ซีโนเฟนปะพี่ไม่แน่ใจนะอ่านถูกหรือเปล่า เฮ้ย โกมาต่อนะฮะ โกแล้วมาเวอร์ชั่นแบบ monochrome ด้วยนะ เอ้ยมีลูกศรสีดำด้วย กดไปเต็มๆเลยเมื่อกี้มายังดีนะลูกศรสีดำเขาแบบไม่ถึงกับให้เราตายเลยนะฮะแค่เลือดลดเฉยๆนะ มา ได้อยู่ได้อยู่ โอ้โหต้องตั้งสมาธิดีๆนะครับอาจจะพูดน้อยลงนะ <laughs> ลูกศรหลอกเยอะเลยต้องตั้งใจดูนิดนึงมา แต่มันมากเลยนะเพลงนี้ ตาเริ่มแห้งกระพริบตาแป๊บ <laughs> มีจังหวะกระพริบตาซะที โอเคต่อด้วยเจ้าโซนิกนะฮะ สังเกตที่ฟันเขาสิครับมีเลือดไหลด้วยนะไปกัดใครมา มา ชอบจังหวะช่วงเมื่อกี้มากเลยมันดิ เย้ Come on ชอบความรายละเอียดที่เขาใส่เห็นป่ะ boyfriend หันหลังมีล้วงกระเป๋าด้วยนะ อันนี้มาต่อที่ Jeff the Killer นะฮะ ตอนแรกนึกว่า Jeff the Killer เขาจะหัวเราะนะไม่มีนะ <laughs> อย่าฮ่าฮ่า เออเอาอะ มา แต่แบบเลือดเยอะมากเลยนะ Jeff the Killer เยอะสุดแล้วมั้งเนี่ยในบรรดา4ตัว คิดซะว่าเขาไปทำอาหารมาแล้วกันนะครับซอสมะเขือเทศซอสมะเขือเทศ แต่เสียงเพลง Jeff the Killer น่ารักนะตาเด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 ะ มา เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ ตาเริ่มแห้ง โอ้กระพริบตาก่อนนะมา ชอบรายละเอียดตอนที่เขาทำท่าของ Jeff the Killer มันมีแบบจุจุด้วยนะ เอ้ยเอาอ่ะมาต่อด้วยโซนิกนะฮะ ก็บอก แต่ละตัวก็จะมีเอกลักษณ์ท่าทางของเขากันนะ แต่สังเกตดูดีแต่ละตัวแบบทำท่าจะพุ่งมาทำร้าย boyfriend กันนะ หลอกหลอน เยี่ย ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ย หลุดไปช่วงหนึ่งนะเมื่อกี้ สวยงาม เอาอะ <laughs> ก็ถือว่ามันมากๆเลยนะฮะสำหรับ mod นี้นะครับเขาได้เปลี่ยนฉากตายป่ะเดี๋ยวขอไปเช็คดูหน่อยนะ โอเคฉากตายไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะฮะ เอาละครับทุกคนเป็นไงบ้างครับสำหรับ mod Triple Creepypasta ที่มาถึง 4 ตัวละครเป็นตัวละครชื่อดังจาก Creepypasta ทั้งนั้นเลยนะเจ๋งๆทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นตัว Sonic ตัวใหญ่นะฮะที่เขาตั้งชื่อว่าซิโนเฟนหรือเปล่าอันนี้พี่ไม่แน่ใจว่าพี่ออกเสียงถูกหรือเปล่านะฮะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัว Gold ใช่ไหมแล้วก็ Mickey Mouse แล้วก็มี Jeff the Killer นะครับมากันครบทีมเลยนะมาเป็นครอบครัวเลย ครอบครัวตัวหลอนนี่แน่ ขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับการรับชมนะฮะอย่าลืมให้กำลังใจพี่ด้วยการกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดอัปเดตต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้พี่พล AlmondBON ขอลาไปก่อนครับทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะและเดี๋ยวเจอกันที่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ